สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ ก็วันนี้ผมมีงานเป็น Macbook Air นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 13 นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นMacBook Air ปี 2011 นะครับ ก็ลูกค้านะครับมาในอาการจอเสื่อมนะครับ อันนี้ อาการจอเสื่อมก็คือแบบคล้ายๆจะจอละลายนะครับ แล้วก็เป็นคราบเป็นริ้วๆๆอย่างนี้ครับ ก็คือจะแบบ เยิ้มๆนะครับ เละๆเลย แล้วทีนี้มันใช้งานแล้วมันบดบังสายตานะครับ ก็ลูกค้าก็เอามาทำการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เป็นการเปลี่ยนจอแบบจอในนะครับผม ตัวนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะส่งคืนเจ้าของครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ช่างต่ายมารีวิวสั้นๆนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ